สบายดีพี่น้องเวลคัมทูไทยแลนด์ยินดีต้อนรับเจ้าของสู่ประเทศไทยเปิดขึน้นมากับมีเพลงรถทางนานปกยางเพงีมงเอายางอีกเผาเอานะอืมอ mọi người có một sự nà. Nà, tủ, nà. là nắng thôi nắng thôi nắng thôi nắng nhiều. nắng thôi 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 nắng เนี่นย,ยนะครับรสชาติมาจังหวอำนาจจรอร่อยเดียวครับจานอร่อยหั่นบวาวบาตัวออกมาอย่างพัน มันีผ้าอันมาเล่าผ้าเพลินมามาหล่อพีอ่ดอกเลยมึกนะฮะนะจานรนละใครใครเออมันมันยืนอยู่กับใครนะฮะนะ่ะบอกมันยืนอยู่กับใครนะฮะนะ เดี๋ยวก็สินยามาหามันก็ได้แพิ่มหนึ่งมายืนถายใายในนี้น,นะอบอยังม <c oughs> ่ทันขามาบอลาสิม,มาเองแล้ว<อ>มาหอดึงแหละเออยืนถ่ายนนี้แล้ว โอ้ยเพลงบังสนามบาันไดยังไไปสื่อประมือหา่านเลยเด้อันนี้นบทสื่อได้โอ้ยบอกความจริงผนบอกบทแสรไปสื่อประมือหา่านเลยวะประมือฮะเออหัวห่านทั้หทงหนอกนี่อยู่ ອັນນີ này, ້ລະບໍ່ຊື້ມັນເພາະບໍ່ແຊບ โซนเนี่ยจะเป็นโซนผักเนาะคุ้นๆกันแหละพี่น้นองเลยไหมตลอดหมูห,าห้ามานเลยเมื่อก่อนอยากกินเนื้อ,อย่างครับเต้าอ,อยากเลยมันจะเสาร์วันบนน้นเนาะยังไม่รู้ว่ายังทันท่านหิวังก็ใช้มั่นท่านหิวมาขอสิแกงยังไงเพลงอะไร ยืนรอคิวพี่น้องเว้ยก็สิดนแนวไลฟ์เติบนอ้องระเพาะยังหูงอ่ะยังเกาะกระเพาะยังเห็นคนรวยนะหามาเบิ่งอยู่นะตู่บอกดูจังใดกดดนอะไ <c oughs> รไหมเงินพอเจาะลายนเนาะเผื่อสกลุลออมาได้ตอนนี้มี้าเซเวน่นนาเซนมาเธอได้เท่นานั้นต้องได้เข่าเซเว่นหมากแหง มักเซเว่นเป็นชีวิตคิดใจแต่นั่นปกตินะเฮาวจะมากดเงินนะกดถอนกรุงเทพแต่ว่าืันนี้นะกรุงเทพนอกขออภัยค่ะระบบใช้งานไม่ได้กรุณารุนองี้ยหยุดบริการส่วนฮาวให้ตายเถอะท่านผู้ชมอย่างก่าพี่ ม,มาก้นเงินไปจ่ายตลาดพี่น้องเลยจ่ายแบบรั่ๆเรื่วลแล้ว,ว,ว,วมันนี่นะ <laughs> จ่ายแบบอันขึ้นมาแต่ละเทื่นจ่ายจนลืมเบิงเงินเจ็ดสิบบาทมีเทําเงินขาดเื่าร่มเข้ามาในสเวทนเลยพี่น้อง เขาอยัางก่อเพิ่มนะมนอยน้ออกพูดิตาล้าน,นสาวมาข่าวสวีเดนเหรอต้องกัได้ ขนมแจกเองกต่คนใส่โลน,น่อยอีกเลย อกกินปลาเกนะเบลเอาลดนี่นี่นน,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 นี่น่กดีนน้ำคนนันตนัต้น,นบิก๊กหอใหญ่ แปลวออานะแปลวดักแดดนะกันทีนี่แหละจะไดถูกสายบอไดแปลวมาครอบเออสมแต่เช้าอ๋อเมื่อไรเออแปอวแปลวดักแดดนะโกนึ่เอเขาเอาเธอได้หานทีนะหาพันอือซิมาหาพันเออเขากับเปอรเยอะออเอาทงหนึ่งอ่ะท้งละเจ็บบาท เอาแดดมาหานู้นหน่อยจิ้นก่อนนี่อว่านี่่ อะไรลอยได้แบบนี้สื่อบรายตอกหิวนักจกเบิร์ลายไปได้ลยจ่ายแบบรัวๆจ่ายแบบรับหูรับตาจ่ายแบบเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเตรียมสิลงถา คนบ้านเราทั้งนั้นค้นเงินมาให้พี่น้องฟังนี่ห <c oughs> <1 S 2> นึ่งในนั้นก็มีเราหายบัานนี้หากันบาเห็นจกักหายพังหนักวดนไเตรียมเสิยมเมืานอะไรพี่น้องมาเนี่ย ออกสิ hay con nhà sử mà té em รักษาสะของเจ้าได้แหละแล้วก็ไปไปไป ก็ตัวมูอยู่ในนี้หลงสนแล้วครับโรสอะไรไมเนี่ยโรสอะไรเอ็นเหนืออร่อยสยุด ตองบาทาโลาเทอะไรวะสั่งกันสั่งกันกับบาดเทาแบบแบบบทิดหนังนียุแบบแบบบติดนังมนะีเอาแบบบทิเอาแบบบิดหนังนะมันจะเป็นติดมันอ่างเงี้ยมันเป็นนอย่าง เนอ่สองโลเอาแบบปตตินนังครับต้องเอาด้วยนังมันนะเอนมมู๊มูหมูหมูึนสั่งกันสั่งกันกระบาเฮาวฮาโล่สี่สิบแน่งเละฮาโลสี่สิบพัน โล40,000บาทเหองาแพงอุบัติฮโลแล้วก็ต้องมาซื้อหัวยาคุณนะหิวนักเลย <c oughs> แบ่บบอแ่บเลย จักไพ่หันหัวขวัญเฮาอ,อยู่ในอันตลาดนะเป็นทวงเหาแม่แน่ไปลามน่อยอีกเลย มันบาดหัวดอกไนะไปขั้นเก่านั่นแหละอืดอืดมากอะซ่ากระซาเฮือเราบวดอยากออกตาตหอนเลยบ้าน้ป้ เอามาก่อนลดพี่เข้าซื้อเมื่อพี่พี่น้องเลยถาบัานเทินทีเี่อําลาพระจ่าพี่น้องไว้เพียงตอนนี้ได้บ,าดบ้านนี้ได้สิได้ขึ้นเฮียแล้วสิกลับเมียบ้านแล้ว เนาะเขอาใจพี่น้องฟองไฟสู้ขุ่สู้คนติดตามได้พี่น้องเด้อที่ได้มีแหงกันสุขูสุขคนด้จเจ็บด้จนร่ำรวยร่ำรวยไปแลว้ว